ทบในเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ ก็ เอ่อ จริง ๆ แล้วช่างภาพอะค่ะ เป็นที่เราเป็นผู้ เอ่อ ว่าจ้างเขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่าย ถ่ายทำภาพทั้งหมด สาม ช็อตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แต่กำหนดเวลาการถ่ายชัดเจนค่ะ ใช้เวลาการถ่ายช่วงเช้าถึงเย็นค่ะ ไม่มีการพักค้างค่ะแล้วก็
มีในรอบไหนบ้างคะคุณแม่
ช็อตละ ช็อตละ สอง วันค่ะ ก็คือ Portrait เนาะ ภาพครึ่งตัว แล้วก็ภาพ เอ่อ ชุดว่ายน้ำค่ะ
ใช่
แล้วก็ภาพชุดเครื่องเพชรของแม่ค่ะ สิริไทยเจมส์ค่ะ อันนี้ก็ทุก ๆ เอ่อ การถ่ายทำเราก็จะมีทีมงานของเราประกบอยู่ด้วยตลอด แล้วก็สถานที่ถ่ายก็เป็นสถานที่ที่โรงแรมของเราค่ะ ก็ไม่ได้ไปใช้สถานที่นอกสถานที่ใด ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ แล้วก่อน ก่อนที่จะแพร่ภาพหรือภาพเนี่ย เราก็จะถูกเลือกโดยทีมงานของเรา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นสายแล้วก็การทำงานรวมถึงหลังจากการทำงานก็จะมีการตรวจสอบของกองอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืมแล้วน้องๆในกองมิสเอิร์ธมีใครที่แบบว่าช่างภาพมีการแบบถูกเนื้อต้องตัวไหมคะ
อืม อ่าใช่สสตาฟก่อนก็ได้
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราทำงานมืออาชีพมากๆอย่างที่แม่บอกเลยค่ะ ก็คือมีการแบ่งกันเป็นเซตด้วยค่ะ ก็คือเราก็ดีตรงที่ว่าไปเช้าเย็นกลับด้วย ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืมแล้วน้องๆกับแม่เคยได้ยินเรื่องของพี่ช่างภาพคนนี้หรือเปล่าครับว่ามีประวัติอะไรแบบนี้มาก่อน
แม่ก็
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ
คือจริง ๆ แล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจจ้างอะค่ะ เราก็ดูโพรไฟล์เป็นลักษณะการทำงานค่ะ แล้วก็ดูภาพที่เป็นผลผลิตของเขา เป็นผลงานเขา ก็พอใจการทำงาน แต่ว่าเราก็อยากจะหนีทุก ๆ ปีเนาะ ก็คืออย่างปีหน้าเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนช่างภาพไปอีก อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีเนี้ยเราเหมือนเราชอบ อ่า การทำงานของเขา ก็เลย อ่า จ้างเขาในช่วงเวลาสั้น ๆ แล้วก็ทำถ่าย สาม ช็อตค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็ ก็เท่ากับเราจ้างเขาอยู่ประมาณ ทำงานด้วยกันประมาณ สาม อาทิตย์มั้งคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็โชคดีที่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้นางงามของเรา เอ่อ อยู่ในตามลำพังค่ะ แล้วก็เราก็ เขาเรียกว่าช่วงนั้นเนี่ยเราก็ต้อง นางงามเราก็ไม่มากค่ะ แล้วก็ได้มา มาทำงานได้วันละแค่ สี่ คน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมงานอีก อีกจำนวนหนึ่งก็เท่ากับเราทำได้เท่านั้นเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืมก็คือว่าในกองเราไม่มีเหตุการณ์แบบเหมือนกองอื่นใช่ไหมครับ
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทางเราก็ค่อนข้างคุมเข้มค่ะ
เซฟ
เป็นเงี้ย แม่ก็มาทุกงานเงี้ยค่ะ ถ้ามา ถ้าว่างก็มา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลใกล้ชิด แล้วก็ทางสปอนเซอร์เราก็จะเข้ามาดูการถ่ายทำ อ่า Portrait ทุก ๆ ช่วงเวลา
อืม
แล้วก็ทางทีมงานเราก็จะมีทั้งสไตลิสต์ทั้ง พี่ๆที่เป็น Art Director ของเราดูแลอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อือฮึ ครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นดรตองเองได้ถามน้องๆไหมครับว่าได้ใกล้ชิดกับช่างภาพนี้
ทันทีค่ะ เพราะว่าเราเอ่อทั้งทักไลน์ไปที่ส่วนตัวทั้งโทรคุยค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องก็พูดถึงเอ่อช่วงจังหวะเวลาที่มัน sensitive นะคะ อย่าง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 รู้สึกปลอดภัยที่จะพูดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้เวลาในการตอบกับคนที่มาถามเยอะเหมือนกัน ก็ใช้เวลาตอบช่วงเย็นเลยค่ะ ช่วงค่ำเลย หลังจากที่เราได้ confirm กับน้องทุกคนอย่างแท้จริงแล้วว่าไม่มีใครที่จะที่จะ อ่ามีความเสี่ยงหรือว่าเกิดความรู้สึกที่ไม่รู้สึกดีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ใช่ไหมลูกก็ก็รู้สึกแบบรู้สึกเอ่อว่าการทำงานที่ที่เอ่อมันมันเป็นความสุขใจเนาะเราทำงานแล้วก็พัฒนาศักยภาพสตรีแล้วเราก็ดูแลลูกหลานของเอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่ฝากมาให้กองประกวดดูแลเนี่ยถ้ามันเกิดเรื่องไม่งามเกิดขึ้นเนี่ยทางเราก็จะรู้สึกไม่ดีอย่างยิ่งนะคะแล้วเราก็จะจะรู้สึกเสียใจแต่ว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเอาละเราก็คิดว่าเราจะทำต่อไปเราจะคุมเข้มการทำงานของเราต่อไปแม้มีคนบ่นบ้างว่าเราเฮี้ยบไปเราอะไรไปเราก็จะจะยังยืนยันเป็นแบบนั้นค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมมันต้องทำให้เราสแกนคนมากขึ้นไหมครับ
แล้วยัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะต่อจากนี้ก็จะต้องเอ่อดูแค่ผลงานอย่างเดียวไม่ได้ละก็ต้องแต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะว่ามีเรื่องแบบนี้แล้วน้องๆจริงๆก็อยู่ในวงการก็ไม่มีใครสะท้อนตรงนี้มาให้เรารับทราบเลยค่ะไม่ได้ยินเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
ตอนทราบข่าวตกใจไหมคะเพราะว่าเขาก็เป็นช่างภาพที่ทำงานกับกองประกวดของมิสเอิร์ธเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ตกใจค่ะก็แต่แต่ความตกใจเราต้องค้นหาความจริงให้ได้เร็วที่สุดค่ะก็ความความตกใจของเรานั้นก็คือการมาถามไปที่ทีมงานเลยค่ะก่อนอื่นแล้วก็ถามไปที่น้องๆยังเลยค่ะยังเลยค่ะค่ะ
แล้วได้มีการคุยกับแม่ปุ้ยไหมครับเรื่องประเด็นนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ว่าเออชื่อที่ปรากฏว่าเป็นแฟนช่างภาพอะครับเขาเอ่ยชื่อถึงใบตอง
อ๋อ
ใช่ใบตอง
ไม่ใช่ค่ะใบตองที่ไปชิงมงใหญ่ได้เป็นมิสเอิร์ธ
ของแม่หรือเปล่าครับ อ๋อนั่นก็คือหมายความว่าแฟนช่างภาพที่เป็นข่าวก็คือคนละใบตองถูกไหมครับ
อ่าคนแรก คนละคนกันเลยค่ะค่ะไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
คนละคนค่ะ
เออขอถามน้องๆนิดนึงค่ะว่าตอนช่างภาพคนนี้ทำงานอยู่ในกองอะค่ะเขาดูมีพฤติกรรมที่ไปในทางร่อแหลมแบบนั้นไหมคะ
ใช่
ส่วนส่วนตัวยุยี่นะคะคืออย่างที่แม่น้องบอกว่าตอนที่ทำงานในกองอะค่ะคือมีพี่ทีมงานคอยประกบตลอดเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่มันส่อแววที่จะเป็นในทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็คือไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้เลย
อืม
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วก่อนหน้านั้นนอกนอกกองบ้างล่ะคะคือแบบด้วยความว่า
ใช่มีทักส่วนตัวบ้างไหม
สตางค์หรือว่ายุยี่เองหรือว่าทุกคนเป็นนางงามอยู่แล้วต้องเคยใช้บริการกับทางสตูดิโอนี้อย่างเช่นยุยี่เอง
อืม ค่ะ
อ่ะอยากให้พูดถึงประเด็นนี้หน่อยว่าแบบนอกรอบเนี่ยคือมันมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับตัวนางงามว่าเอ้ยจริงๆแล้วตัวนางงามเป็นฝ่ายสมยอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงนี้เราคิดเห็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับส่วนตัวยุยี่นะคะที่เคยได้ไปถ่ายที่สตูดิโออย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแม่ๆที่ส่งเราเข้าประกวด
ค่ะ อ่า
ไปด้วยตลอดเหมือนกันแล้วก็คือในการทำงานนะคะก็จะอย่างที่บอกคือไม่ได้มี
ค่ะ
พฤติกรรมที่ส่อแววอะไรเลย
อืม
ซึ่งเราเองอ่ะก็โปรเทคตัวเองด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องที่มองว่านางงามสมยอมอันนี้คือยี่ว่าการคุกคามทางเพศอะค่ะมันไม่มีมันไม่มีการสมยอมหรอกเนาะมันไม่ควรมันไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่อยากให้มองว่าสมยอมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สตังค์อะคะ
ค่ะก็คล้ายๆพี่เลยค่ะแต่ว่าของตังก็คือไม่เคยร่วมงานตอนแรกอะค่ะไม่ได้ไม่เคยไปที่สตูของพี่เขาเลยแต่ว่าก็คือมาร่วมครั้งแรกก็คือตอนที่มาประกวด มิสเอิร์ธ เนี่ยค่ะที่มีพี่เขาถ่ายแต่ว่าต้องบอกเลยว่าพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะรวมถึงแม่น้องเองก็คือเข้ามาดูแลตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าก็การทำงานก็ผ่านไปไวด้วยเพราะว่าทุกคนก็ทำงานมืออาชีพมากๆก็ ดีที่เราไม่โดนอะไรแบบนั้นนะคะ
ค่ะของฝนก็ในภาพแต่ละภาพที่ถ่ายมาค่ะก็แทบจะเป็นของ
แล้วฝนล่ะครับ
ช่างภาพคนนี้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าตอนนั้นคือคิดจริงๆนะคะว่าเขาเป็นช่างภาพมืออาชีพแล้วก็แทบไม่โดนตัวกันเลย
ใช่
ค่ะเพราะเขาจะมีสไตลิสต์หรือว่ามีทีมพี่เลี้ยงอะค่ะคอยดูแลแล้วก็จัดท่าจัดทางให้ค่ะ
อยากให้น้องๆพูดถึงหน่อยค่ะประเด็นทางสังคมที่เขาเขามองว่าเอ้ยจริงๆแล้วแบบตัวนางงามเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายสมยอมอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนพูดถึงตรงนี้
อ่า
จริงๆไม่ควรที่จะโฟกัสนะคะว่าเป็นตัวนางงามทำเองหรือเปล่าควรที่จะดูว่าผู้ต้องหาอะค่ะเขาจะได้รับโทษอย่างไรถ้าเขาทำจริงอะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าการคำว่าคุกคามทางเพศเนี้ยค่ะยี่คิดว่าเหยื่อไม่ควรจะถูกสงสัยว่าสมยอมหรือไม่แต่สิ่งที่มันเป็นผลของการกระทำนั้นมากกว่าเราควรจะปกป้องเหยื่อมากกว่าไม่ใช่มาจับผิดว่าเอ๊ะเขาสมยอมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากให้โฟกัสปกป้องเหยื่อแล้วก็อยากให้มองความเป็นจริงมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะก็อาจจะมีคนที่เคยโดนหรือว่าไม่เคยโดนก็อยากจะให้ทุกคนอะออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าพวกเราอะพร้อมยืนเคียงข้าง คนที่โดนอยู่แล้ว
อา
ใช่ค่ะ
แม่น้องล่ะคะแม่
ก็ถือเป็นเรื่องที่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเป็นบรรทัดฐานต่อไปในการทำงานอย่างมืออาชีพว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเพศใดนะคะเราก็ไม่มีเอ่อสิทธิ์ที่จะไปละเมิดหรือไปฝืนใจใครสักคนเดียวเลย
ค่ะแม่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดวาจา ท่าทางหรือการการคุกคามมันไม่ได้มีประเด็นเดียวนะคะ หลายๆอย่างเราเราในในฐานะที่อยู่ในสังคมและเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคมก็อยาก อ่าวิงวอนแล้วก็อยากจะปลูกฝังค่ะว่าการกระทำใดๆของตัวเราหากเราเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นด้วยนะเราจะความความละเมิดหรือผิดใจกันหรือฝืนใจกันเนี่ยมันก็จะ
ไม่เกิดขึ้นเนาะแม่เนาะ
ไม่เกิดขึ้นใช่ค่ะถ้าเราถ้าเราแคร์กันและกันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนี้แม่ก็มีโอกาสได้รับเชิญไปเอ่อองค์กรของซอนต้าซึ่งเป็นการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะก็มีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าหากเราร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆภาคส่วนนะคะก็จะปกป้องลูกหลานของเรานะคะและคนที่อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุขมากขึ้นค่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ